คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ กราบสวัสดีพี่พี่ FC พี่พี่คอหวยและพี่พี่ชาว YouTube ทุกท่านครับ มาแล้วนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเลขเด็ดหวยดังนะครับ และสำหรับในคลิปนี้แอดมินก็มีแนวทางมานำเสนอให้พี่ๆเอาไปไว้พิจารณากันอีกเหมือนเดิมนะครับ และสำหรับในคลิปนี้แอดมินก็จะมานำเสนอเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณนะครับ และเลขปฏิทินของคำชะโนดนะครับสำหรับในคลิปนี้ 2 ฉบับ รวมมากันเลยนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมของคำชะโนดนะครับแอดมินจะให้พี่ๆไปดู เลขปฏิทินของท้าวเวสสุวรรณกันก่อนเลยนะครับ ไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆครับสำหรับเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ ให้พี่ๆมาดูย้อนหลังกันก่อนนะครับ ของงวดวันที่ 1 กันยายน 2565 นะครับ สำหรับเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณของงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าอยู่เนาะพี่ๆเนาะก็เข้าอยู่นะครับนี่ครับ คลิปที่แล้วนะครับ คลิปของงวดที่แล้วนะครับ ของเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณแอดมินก็มาลงให้พี่ๆดูอยู่นะครับแอดมินก็บอกว่ามีเกตเนาะมี5นะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็น 3 ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น 2 ตรงนี้แล้วก็เป็น 4 ตรงนี้เนาะ ที่ผมอธิบายให้พี่ๆดูอยู่นะครับ งวดของงวดที่ผ่านมานะครับ ของงวดที่แล้วนะครับ คลิปของงวดที่แล้วนะครับ มันก็เข้าอยู่เนาะพี่ๆเนาะแอดมินก็ลืมดูนะครับมันก็เข้าอยู่นะครับ ของเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณงวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่ 1 กันยายนนะครับ นี่มี 7 มี 5 มี 3 มี 2 มี 4 นะครับ ที่แอดมินบอกว่าเห็นเป็นแบบนี้เนาะก็เข้าอยู่นะพี่ๆเนาะเข้า 3 2 อยู่นะครับ ของเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณงวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่ 1 กันยายนนะครับ นี่ก็เข้าอยู่เนาะพี่ๆเนาะแอดมินลืมดูนะครับนี่ นะครับของงวดที่ผ่านมาเข้านะครับ ของเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณนะครับ เข้าจริงๆนะครับพี่ๆเข้าจริงๆนะครับ เข้าบ่อยอยู่นะครับสำหรับเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจติดตามก็รอติดตามนะครับ และ ในงวดนี้นะครับงวดวันที่ 16 กันยายน 2565 นะครับ จะมีตัวไหนกันบ้างครับ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ อันนี้ครับพี่ๆครับสำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่ 16 กันยายน 2565 นะครับ อันนี้ครับพี่ๆเห็นเป็นตัวไหนครับนี่ ครับตัวใหญ่ๆเป้งๆเลย 3 ตัวนะครับแอดมินเห็นเป็น 3 ตัวนะครับนี่ นะครับ มีเลข 3 ตัวนะครับนี่ แอดมินเห็นนะครับแอดมินเห็นเป็นตัวนี้ครับ7นะครับ ตัวนี้เป็น 7 ตัวที่ 2 ก็เป็น 9 เนาะตัวนี้ก็เป็น 1 ครับ พี่ๆเห็นเป็นตัวไหนกันครับ ส่วนตัวแอดมินเห็นเป็น 7 9 1 นะครับ สำหรับเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณของงวดนี้นะครับงวดวันที่ 16 กันยายนนะครับ หรือดูกับหัวนะครับกับหัวก็ตัวนี้ก็เป็น 1 นะพี่ๆเนาะแล้วตัวนี้ก็เป็น6ใช่เปล่าครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นอะไรเป็น 4 หรือเปล่าครับ เป็น 4 หรือเป็น 2 เป็นหัวเลข 2 หรือเปล่าครับ หรือใช่นะพี่ 1 6 2นะครับ ถ้ากลับหัวก็เป็น162ถ้าตัวตรงก็เป็น72เป็น791เนาะพี่ๆเอา ดูเอานะครับเห็นเป็นตัวไหนกันครับลองดูนะครับเห็นเป็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับมาแบ่งปันความคิดเห็นกันนะครับพี่ๆครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่1ก็เข้าอยู่เนาะพี่ๆเนาะแอดมินก็ลืมเลยมัวแต่ไป เอาเลขดังเลขสูตรกันอยู่เนาะพี่ๆเนาะเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณนี่ก็เข้าอยู่ทุกงวดนะเข้าเกือบทุกงวดนะพี่ๆนะ ถ้าไม่เข้าก็งวดหนึ่งแล้วก็มาเข้าอีกเข้าบ่อยอยู่นะครับน่าเชื่อถืออยู่นะครับ สำหรับเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณเล่มนี้นะครับ เนาะเชื่อถือได้นะพี่ๆนะพลาดก็พลาดแค่งวดงวดต่อมาก็เข้าอีกนะครับ เราก็มัวแต่ ไปตามเลขดังเลข ตารางอะไรเลข สูตรเนาะพี่ๆเนาะได้ลืม ฉบับเก่าๆเลยเลขเก่าๆนี่ชุดนี้แม่นๆอยู่นะครับของเลขปฏิทินเนี่ยท้าวเวสสุวรรณนี่แม่นๆอยู่นะครับพี่ๆพี่ๆดูนะครับของงวดนี้นะครับพี่ๆนะงวดวันที่16กันยายนนะครับนี่ครับ7นะครับ9 1นะครับหรือกลับหัวก็เป็น1เป็น6ตรงนี้ก็เป็น2ดูเอาครับ162ครับแอดมินเห็นนะครับแบบนี้นะครับ และสำหรับที่เขียนอยู่ตรงเลขวันที่16นะครับ วันที่16เราไปดูกันครับนี่ครับพี่ๆครับตรงเลขวันที่16นะครับตรงเลขวันที่16ของ เลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆครับแรม6ค่ำเดือน10นะครับนี่ครับ มีตัวไหนบ้างครับนี่พี่ๆเห็นมี1นะครับมี1มี6 1 2 1 7 1 4 1 8นะครับ และตัวนี้ก็2 6 2 6 7 6 4 6 8 6นะครับพี่ๆครับ นี่ครับเด่น1กับ6นะครับสำหรับเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณนะครับเลขสวยนะครับพี่ๆเนาะ มีเลขตรงใจกับใครหรือเปล่าครับนี่ครับ มีมาแล้วนะครับ1 2 1 7 1 4 1 8นะครับ2 6 7 6 4 6 8 6นะครับอ้าวตามนี้เลยนะครับพี่ๆครับ สำหรับเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณงวดวันที่16กันยายน2565นะครับ เลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณแม่นๆนะครับพี่ๆแม่นอยู่นะครับ พี่ๆอย่าลืมนะครับอย่าพลาดนะครับ ของเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณเข้าเกือบทุกงวดนะพี่ๆถ้าไม่เข้าก็เข้างวดหนึ่งไม่เข้าแล้วงวดต่อมาก็เข้านะครับพี่ๆ มันจะมีงวดเดียวนั่นแหละที่ไม่เข้าเนาะแล้วงวดต่อมาก็ต้องเข้า พี่ๆนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รอติดตามกันอยู่หรือว่าพี่ๆท่านใดที่ชอบเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณอยู่นะครับเอาไปไว้เป็นแนวทางกันได้เลยนะครับพี่ๆนะ ชอบตัวไหนชุดไหนก็ลองเอาไปตามได้นะครับ เผื่อมีพี่ๆท่านใดที่รอติดตามกันอยู่นะครับสำหรับเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณงวดวันที่ 16 กันยายน 2565 นะครับเด่น 1 กับ 6 นะครับเด่น 1 เด่น 6 นะครับ 1 6 ตัวเด่นเด่นตัวเด่นเด่นเน้นๆเลยครับ 1 6 นะครับ 1 2 1 7 1 4 1 8 2 6 7 6 4 6 8 6 นะครับ ก็มีตามนี้นะครับพี่ๆครับชอบจุดไหนก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ มันก็เข้าอยู่นะครับเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณก็น่าเชื่อถือได้อยู่นะครับน่าติดตามกันอยู่นะครับ และอีกฉบับนึงนะครับของเลขปฏิทินคำชะโนดครับเราไปดูกันเลยครับของงวดนี้นะครับ นี่ครับพี่ๆครับ สำหรับเลขปฏิทินคำชะโนดนะครับ แอดมินให้มาดูตรงหัวเลขปฏิทินกันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูตรงที่เลขวันที่16นะครับ เผื่อมีพี่ๆท่านใดที่รอติดตามกันอยู่ตรงนี้นะครับเผื่อมีพี่ๆท่านใดที่ โชคดีอยู่ตรงนี้อยู่นะครับเลขปฏิทิน ของคำชะโนดงวดวัน ที่16นะครับ และงวดที่ผ่านมานะครับพี่ๆนะมาเข้าอยู่ตรงนี้นะพี่ๆ ตรงนี้เนาะพี่ๆเนาะ แต่มันก็เลขหลายตัวเนาะพี่ๆเนาะแต่เราก็ แต่ส่วนตัวแอดมินนะครับส่วนตัวแอดมินก็ จับไม่เป็นหรอกไม่รู้หรอกอยู่ตรงนี้เนาะมันเลขหลายตัวเกินไปแต่ที่เราชอบก็ ไม่รู้นะครับเผื่อบางคนที่ชอบอยู่ตรงนี้นะครับจับทางได้อยู่ตรงนี้นะเผื่อพี่ๆท่านใดที่ โชคดีอยู่ตรงนี้ก็ดูเอาก่อนนะครับพี่ๆดูกันก่อนนะครับ นี่ครับของงวดที่แล้วเข้าอยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆเนาะ38เนาะพี่ๆเนาะ38เนาะพี่ๆแล้วหรืองวดนี้มันจะออกตรงนี้หรือเปล่าพี่36หรือเปล่าพี่36หรือ68หรือ75ก็ลองดูนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆชอบอยู่ตรงนี้นะครับก็มีท่านใด หลายท่านอาจจะชอบอยู่ตรงนี้นะครับของเลขปฏิทิน คำชะโนดนะครับ ตรงหัวปฏิทินนะครับพี่ๆดูกันก่อนนะครับ โอเคเนาะพี่ๆเนาะเราไปดูตรงที่เลข วันที่16กันเลยนะครับ อันนี้ครับพี่ๆครับมาแล้วนะครับ งวดวันที่16กันยายน2565นะครับของเลขปฏิทินคำชะโนดนะครับ เป้งๆมาเหมือนกันนะครับ61นะครับพี่ๆครับ61 62 67 64 21 71 41นะครับ มาแบบเดียวกันกับ ท้าวเวสสุวรรณเลยเนาะพี่ๆเนาะ6กับ1เหมือนกันนะครับเด่น6กับ1เหมือนกันนะครับท้าวเวสสุวรรณก็เด่น1เด่น6นะครับ คำชะโนดก็เด่น1เด่น6นะครับนี่ ก็มี62เหมือนกันนะครับมี62เหมือนกันเด้อ64เหมือนกันเด้อครับ อ้าว ลองดูนะครับก็มี14 12เอาเหมือนกันเลยนะครับมีเหมือนกันเลยนะครับตัวเลขเดียวกันเลยนะครับกับเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆเนาะเอาพี่ๆดูนะครับงวดนี้เด่น1กับ6เหมือนเดิมนะครับ6กับ1เหมือนกัน2ฉบับมาพร้อมกันเลยนะครับมาพร้อมกันเลขตัวเดียวกันเลยนะพี่ๆเนาะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่รอติดตามหรือว่าพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับที่รอติดตามของคำชะโนดและ ท้าวเวสสุวรรณนะครับคลิปนี้ก็2ฉบับพร้อมกันเลยนะครับพี่ๆครับพี่ๆลองเอาไปดูลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเอาไปเป็นแนวทางกันดูนะครับงวดนี้นะครับ6กับ1นะครับพี่ๆลองดูนะครับชอบชุดไหนครับจัดได้เลยนะครับ6กับ1นะครับ2ฉบับมาพร้อมกันเหมือนกันนะครับ61 62 67 64 21 71 41นะครับของเลขปฏิทินคำชะโนดงวดวันที่16กันยายน2565ครับ แรม6ค่ำเดือน1วันศุกร์ นะครับเลขออกวันศุกร์นะครับเด่น1กับ6นะครับ พี่ๆลองดูนะครับลองเอาไปไว้เป็นแนวทางกันดูนะครับ ก็ น่าติดตามกันอยู่นะครับ2ฉบับนี้นะครับพี่ๆครับ ผมก็อยากให้พี่ๆลองติดตามกัน เรื่อยๆนะครับสำหรับเลขปฏิทินคำชะโนดกับ เลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณ2ฉบับนี้นะครับก็เข้าอยู่เรื่อยๆนะพี่ๆนะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันนะครับ แอดมินก็จะมาลงให้ทุกคลิปทุกงวดอยู่นะครับแอดมินก็จะเอามาลงให้ทุกงวดนะครับสำหรับเลขปฏิทินคำชะโนดและ เลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณนะครับ2ฉบับนี้นะครับ ก็แม่นๆอยู่หลายงวดอยู่นะครับพี่ๆถ้าไม่เข้าก็คืองวดหนึ่งไม่เข้างวดต่อมาก็เข้าอีก 2-3 งวด นะครับต่อกันเลย พี่ๆดูครับตามนี้เลยนะครับ งวดวันที่16กันยายน2565นะครับเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณและเลขปฏิทินคำชะโนดตัวเดียวกันนะครับ6กับ1นะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆครับก็ พี่ๆชอบตัวไหนก็ลองเอาไปติดตามกันได้แล้วครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพี่ๆครับก็ให้พี่ๆใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ใช้สติในการตัดสินใจนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับทุกแนวทางทุกตัวเลขก็ไม่เข้าไม่หลุดนะครับก็ให้พี่ๆใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ใช้สติในการตัดสินใจนะครับและสุดท้ายนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้การติดตามรับชมที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับรวยๆนะครับพี่ๆครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ